วันนี้ไม่เอาอะไรมากกำไรแค่แบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอแล้วแล้วทุนหมื่นหนึ่งกำไรห้าพันอาทบไปครับขอย้ำแดงไปอีกรอบหนึ่งนะ ไม่มีเทคนิคดูสูตรอะไรทั้งสิ้นครับผมใส่แบบตาม feel ตามความรู้สึกแล้วอือหือนี่เป็นไงครับโอ้โห อ้าวตรงในการเล่นเนาะ อุ้ยป๊อกว่ะ อุ้ยป๊อกเก้าเฉยโอ้โหจบแล้วครับอย่างนี้ กราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยครับพบกับผมสังโฆนะครับในช่องสังโฆ Channel x one ครับมา เกมบาคาร่าครับวันนี้ทุน หนึ่งหมื่น บาทครับปะ อ่ะยังไงดีครับผมบอกเลยนะครับนะก็ เดี๋ยวเล่นแบบเสี่ยงๆหน่อยรอบนี้อ่ะเปิดไปก่อนครับที่ หนึ่งพัน กว่าบาทครับไม้แรกเรา โอเคใครที่เข้าใหม่นะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับเปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนี่ครับเดี๋ยวจะเล่นให้ดูว่าว่าเข้าเร็วออกเร็วมันเล่นยังไงนะครับผมถ้าได้ก็ดีครับ ถ้าเสียเราก็ต้องทบใส่นะโอ้โหโดนไปครับ โอ้ไม่น่าเลยอ่ะไม่เป็นไร วันนี้ไม่เอาอะไรมากกำไรแค่แบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอแล้ว <laughs> กำไร ห้าพัน พอแล้วทุนหมื่นหนึ่งกำไร ห้าพัน อ่ะทบไปครับขอย้ำแดงไปอีกรอบหนึ่งนะ ไม่มีเทคนิคดูสูตรอะไรทั้งสิ้นครับผมใส่แบบตาม feel ตามความรู้สึกแล้วใช้การเดินเงินในการช่วยนะครับก็ หวังว่าลุ้นว่ามันจะเข้าจะมาเนาะโอเคใครยืนจอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาครับเจ๊ขอสวยๆนะไม้นี้ ไม่มานี่ผมเจ๊งนะป๊อกแปดไปอุ้ยเจ็ดสวยอือหือนี่เป็นไงครับโอ้โห อ้าว มาเลยครับกลับมาเท่าทุนพร้อมกับกำไรนิดหน่อยอะ ยัดไปต่อครับขอตามแดงไปหน่อยแบงเกอร์ครับ อีกสักไม้หนึ่งเราต้องลดเงินลงมานะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อย่าไปเดินเหมือนเดิมนะครับ เพราะงั้นเราจะเราต้องหาโอกาสในการแก้ตัวของเราเนาะไม่ใช่แบบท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 บไปนี่เจ๊งแน่นอนครับเอามา เล่นแบบ safe safe ดูแล้วเล่นแบบรวดเร็วเล่นยังไงป๊อกมา เฮ้ย ก้าวเข้าอู้สวยครับ เกือบแล้วมึง <laughs> สี่แต้มครับถือว่าเอาเรื่องอยู่ครับอ่ะ สองพันสามร้อยยี่สิบสอง บาทแล้วครับอย่างนี้อ่า ยังไงดีเอาผมตามแดงหน่อยนะ ผม ไม่รู้ดิความรู้สึกนะผมว่าแดงมันไหลนะดูจาก อ่า ตารางด้านขวามือนะครับแดงไหลรัวๆอย่างนี้เราย้ำไปอีกหน่อยครับอ่ะทบเลยไม้นี้ ทบไม้นี้เหมือนเอากำไรมาใส่กันแล้วก็ลงไปนะครับ ป๊อกมาเฮ้ยหกแต้ม เจ็ดเข้าไปอุ้ยสวยครับ โอเค โอ้ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้าครับ หนึ่งหมื่นดิหมื่นสี่ครับตอนนี้อ่ะโอเคยังไงดีครับ อ่า ขอผ่านก่อนแล้วกันเพราะว่าแดง ยังไงดีอ่ะขอผ่านก่อนครับเพราะว่าแดงมันไหลๆแล้วปล่อยแดงไปก่อนครับ ลองดูว่ามันจะตัดน้ำเงินไหมถ้าตัดน้ำเงินผมจะโยกเข้าแดงเหมือนเดิมนะ ยังไง เอ้ยจริงด้วยว่ะเข้าน้ำเงินนะครับนะ โอเคถ้าเข้าน้ำเงินผมจะ อ่ะ ยัดไปที่แดงครับ มันตัดน้ำเงินแล้วเราต้องย้ำแดงไป เพราะว่าอะไรที่ผมเลือกนะ ที่ผมเลือกแดงเพราะว่าดูนู่นนะครับมันออกตั้งยี่สิบสามครั้งแล้วใช่ป่ะเพราะงั้นโอกาสนี้เอาเศษไปเล่นครับหกร้อยบาท save save นะครับถ้าเราเล่นได้เราควรจะลดเงินลงในการเล่นเนาะ อุ้ยป๊อกว่ะ อุ้ยป๊อกเก้าเฉยโอ้โหจบเลยครับอย่างนี้โอ้โหโคตรสวย น้ำเงินว่าสวยแล้วผมสวยกว่าโอเคคงต้องปิดจบเท่านี้นะครับเห็นไหมแป๊บเดียวครับรีบได้รีบออกรีบหนีดีที่สุดนะเกมนี้อย่าอยู่นานนะครับถ้าอยู่นานต้องเดินเงินต่ำกว่านี้นะครับ หนึ่งหมื่น ครับได้มา ห้าพันสองร้อยหกสิบบาทโอ้โหเท่านี้ก็ชิวๆฟินๆไปแล้วครับใครชอบฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเจอกันที่ใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย